สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาแกะกล่องสุ่ม Baby Three สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนั้นพบกัน Baby Three สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้นะคะเขาออกใหม่แล้วก็ดังมากแล้วก็หนูเห็นคนได้เขาเฮ้ยเขาเขาอะได้ secret เยอะมากเราก็เลยจัดมาเลยหนึ่งจุ่มนะคะ pre-order มาจากจีนเย้ คือมันก็จะมีหลายตัวมากเดี๋ยวเรา
พ่อถามหน่อยลูก
ฮะ
ทำไมกล่องมันใหญ่เลยอะ
เพราะว่ามันเป็น Baby Three สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
หมายถึงว่าตัวจะต้องใหญ่ขึ้นสี่ร้อยเท่าสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์โลก
ใช่ค่ะ
โอ้โหจริงเหรอกล่องใหญ่มากคุณเพื่อนดูโบเก้คืบไปเพื่อนดูสิคืบด้านข้างสิกี่คืบ คืบด้านข้างดู
หนึ่ง
หนึ่ง สองสามคืบ
สาม
มาเชิญเลยครับ
มาค่ะเราก็จะมาแกะกันเลยอ่า
เอามาจากไหนเนี่ยทำไมกล่องใหญ่จังเล่าให้เพื่อนฟังด้วย
pre-order มาจากจีนค่ะ ก็คือแม่สั่งให้เพราะว่าเราแม่บอกว่ามันเห็นมันฮิตดีก็เลยให้ pre-order มาจากจีน
อืมนานไหม
รอประมาณยี่สิบกว่าวันเลย
โหเกือบเดือนเลย
ใช่ค่ะนี่ก็จะมีตัวดังนี้เลยนะคะทุกคน คือก็จะมีแมวแพะหรือแกะก็ไม่รู้หมีจิ้งจอกไก่ช้างไดโนเสาร์กระต่ายหูตั้งแล้วก็นี่ secret สองสี่ตัวเลยนะคะทุกคน มาเราก็จะมาสุ่มกันถ้าสมมุติในใจหนูหนูไม่อยากได้แค่ แกะ แกะจิ้งจอกช้างกับ
ทำไมเยอะจังเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะได้เดี๋ยว
ไดโนเสาร์ค่ะ นี่ทุกคนดูนี่ คือหนูมีแล้วแล้วก็มีแกะด้วย นะคะก็เลยไม่อยากได้แล้วก็มีมีอะไรอีกอะมีช้างด้วยอันนี้
เดี๋ยวทำไมมันเยอะขนาดนี้
หยุดหยุดหยุด
ยังไม่เลิกอีก
คือหนูอ่ะมีครบแล้วที่มันเป็นของแบบ Baby Three สาม วี สาม นะคะ พ่ออยากได้ตัวไหนถ้าในใจพ่อ
พ่อเหรอผมพ่ออยากได้ที่มีผูกโบอ่ะ
อันนี้
ไม่ใช่อ่าใช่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 เออ
กระต่าย อันนี้ คือมันเป็น secret ไง
หูยาวๆมันจะได้คุ้มค่าหูยาวๆใหญ่ๆจะได้คุ้มค่า
ใช่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะกัน อุ๊ย
ไม่เห็นตื่นเต้นไม่เห็นอะไรเลย
ดีใจเกินไปแล้ว
ไม่ยากเลย ลองเดี๋ยว คือหมุนลองลองหมุนกล่องแล้วมาที่หมุนข้างหน้ากล่องมาที่ลูกหมุนข้างหน้ากล่องมา
โอ้
หมุนข้างหน้ากล่องมา เออเวลาจบก็จบจากหน้ากล่องมาสิ ไหนดูซิ
โคตรใหญ่อะทุกคน
โอ้พอเดาออกนะว่าจะเป็นลูกตัวจริงหรือเปล่า
หยุด
เอาลองกลางที่ต่อหน้าหนู
ทุกคนยังไม่เห็นการ์ด
โอ้มันใหญ่ขนาดนั้นล่ะ
หนูควรจับการ์ดมาโชว์ทุกคนไหม
ไม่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 พ่อแอบดูคนเดียว
พ่อห้ามทำหน้าตาขอร้องไม่อยากทำหน้าตา พอแล้วอย่าทำหน้าตา
แต่ว่าพ่อหัวกลมๆพ่อขอดูหน่อย
ฮะ
หัวกลม
เฮ้ยอย่าบอกสิจะบอกทำไมอ่ะ
ๆไม่ก็มีหลายตัวหัวกลม
เอออย่าบอกทำไมอ่ะ
ๆหัวกลมพวกล็อกหมดเลย
อ้าวลั่นเลยหัวกลมหมดเลยใช่ไหมเออเนาะก็หัวกลมหมดเลยแกะกันเลยทุกคน
<laughs> เราไม่เห็นตื่นต้องตื่นเต้นอะไรด้วยอ่ะ
อุ้ยได้กลิ่นด้วยอ่ะ ตื่นเต้นสิแต่ไม่อยากแสดงอาการ คือในใจหนูหนูอยากได้ไก่
มันคืออะไรอ่ะ
ไก่ ไก่ได้ไก่ทำไมแบบนี้ด้วย
โอ้ระวังระวังระวังเบ้าตาแตกนั่นน่ะน้ำไหลโจ้ๆเอาน้ำตานั่นไหลยืดยืดให้เพื่อนดูหน่อย สีสวยมากเลยอ่ะเพื่อนๆสีสดมาก
มันได้กลิ่นด้วย
สงสัยกลิ่นไข่เราดูขอดูตาหน่อย เอาบรรยายที่บรรยายที่มันเป็นยังไง
มันจะเป็นคือมันเป็นคอลเลกชันใหม่มันก็จะมีตาตา
ไหนขอดูหน่อย
ก็จะมีน้ำอยู่ในตา
ก็บอกแล้วหัวกลมไม่รู้ตัวไหนบ้างกลมมีหลายกลม
แบบนี้แบบนี้ ไม่ได้สีเขียวไม่จะเป็นไรแต่น้องน่ารักมากค่ะทุกคนแต่หนูได้ตานี้ด้วย
ตาคือตาอะไร
หนูตอนมันคือตาร้องไห้ที่มันมีน้ำอยู่ในตาค่ะคือหนูบอกแม่ไว้ว่าแบบหนูอยากได้มาก อ๋อพ่อเห็นหัวกลมๆแต่พ่อไม่ได้เปิดการ์ดวันนั้นหรอ
ไม่รู้ใช่
นี่ทุกคนสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมพ่อดูทรง
ใหญ่ใหญ่มากไหนล่ะเอาหนึ่งเอามาเทียบสิเอาตัวไหนก็ได้
เอา วีสามมาเทียบ
อ่า เอามาเทียบดูเพื่อนดูความต่างกันครับ เป็นเป็นเป็นแม่กับลูกเลยเพื่อนดู
<laughs>
โอ้โหทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้
เฮ้ยคือในใจหนูหนูอยากได้อันนี้มาก
คุณใครเนี่ยต้องขอบคุณ
ขอบคุณแม่ค่ะแล้วก็ขอบคุณที่พ่อมาถ่ายให้นะคะ
หางแดงอีกนะฮะโอ้โห
<laughs> อุ้ยทำไมทำไมเหมือนมันมีคลี่ออกจากตูดเลยอะ
เหมือนข้าวขาเหมือนข้าวขาแดงเลยฮะ โอ้ยลองดมดมดูดิดมตูดดิ
<laughs> ที่เหมือนเดิม
แล้วถ้าแบบเนี้ยคุณพ่อถามหน่อยตัวใหญ่ขนาดเนี้ยมันมีที่หิ้วอะไรไหมมีเชือกมีอะไรไหมมีสายร้อยไหม ก็จะขอยืมไปเดินห้างเสริมไทยสักวันได้ไหม
ไม่มี ทุย ใครกล้า
ใส่ใส่กระเป๋าไปหน่อยที่เอา
หนู หนูจะชื่อว่าน้องกุ๊กกุ๊กค่ะ
น้องกุ๊กกุ๊กเอาชื่นชมชื่นชม
น่ารักมากเลย
ดีใจหลายพอแล้วนะตัวนี้พอแล้วนะอย่าเอาเลย
ไม่โอเค
ไม่โอเคแล้วเพื่อนๆก็จะประมาณนี้แหละ
อาจจะมีกล่องสุ่มคลิปใหม่มาอีกนะคะทุกคนรอติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
อะไรเนี่ย
อะไรน้อยจะตายเนี่ยมีแค่หนึ่งตัวเอง
อืมตัวดูเพื่อน
สวัสดีค่ะทุกคนฮะสวัสดี สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ BOKEH TV ด้วยนะคะตอนนี้โบเก้ไปกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไก่กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กไก่